สวัสดีครับ ผมฟี่พงษ์นรินทร์อายุยืนครับ ถึงผมไม่หล่อเท่าวีกิจ แต่ความซาดิสและโรคจิตวีกิจก็สู้ผมไม่ได้ครับผม ตอนนี้ผมอายุ ยี่สิบห้า ปีครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ครับ หนัก หกสิบเจ็ด ครับผม จบการศึกษาปริญญาตรีคณะวิศวกรรมศาสตร์สาขา วิศวกรรมอุตสาหการครับ จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับผม ความสามารถพิเศษก็ ร้องเพลงเล่นกีฬาเล่นดนตรีนะครับ สื่อสารภาษาอังกฤษได้ภาษาอีสานภาษาเหนือนะครับ ก็ภาษาท้องถิ่นครับชอบมากนะฮะสำหรับผลงานที่ผ่านมาก็จะมี เอ็ม ซี ของ Honda ครับ งาน บี โอ ไอ Fair สองพันสิบเอ็ด ครับ แล้วก็มี เอ็ม ซี ตามอีเวนต์ต่างๆครับ ก็เช่น Money Expo ครับ งาน ไอ ซี ที Expo ครับ แล้วก็งานสงกรานต์เมษาบ้านธรรมะครองโลกของ Workpoint นะครับ ก็จะรับทั้งอีเวนต์ทั้ง Indoor และ Outdoor ครับ ก็มีหลากหลายครับผมตามโปรไฟล์ที่แนบมานะครับ ซึ่ง ปัจจุบันนี้นะครับก็ทำรายการอยู่เป็นรายการประจำของช่อง ซี ที เอส Channel ครับ รายการคำสาปมรณะครับ ผมทำหน้าที่เป็นพิธีกรอยู่นะครับ ก็วันนี้มีโอกาสได้ มาอัดคลิปนะครับให้กับทางลูกค้า เอ พี Honda ได้รับพิจารณาสำหรับงาน Motor Show สองพันสิบสาม นี้นะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะช่วยพิจารณาผมนะครับ หลังจากที่ได้ร่วมงานกับ Honda มาแล้ว งานใหญ่ครั้งหนึ่ง นั่นก็คืองาน บี โอ ไอ Fair นะครับ ซึ่ง ปีที่แล้วครับ ผมก็ได้ไปคัดตัวของในส่วนของ เอ พี Honda เหมือนกันอ่าเป็นในส่วนของ Big Bike นะครับ ซึ่งผ่านเข้ารอบ ห้า คนสุดท้าย แต่ก็ไม่ผ่านการตัดตัว สอง คนสุดท้ายนะฮะ ก็เสียใจนิดนึงครับ แต่ก็ทำดีที่สุดแล้ว ซึ่งวันนี้ผมคิดว่าเหมาะกับผมมากที่สุดก็คืองาน เอ็ม ซี นะครับ พอมีโอกาสทาง Organize ให้โอกาส แล้วก็ทางลูกค้าให้โอกาส ผมเลยถือโอกาสนี้ส่งคลิปมาให้ได้ดูกันนะครับ ผมก็จะขออนุญาตโฟนสักเล็กน้อยนะครับ เพื่อดูลักษณะการพูดนะครับ ก็ไม่ต้องตกใจครับวันนี้ผมไม่ได้ไม่ได้เซ็ตผมมานะฮะวันนี้เตรียมจะมาฟิตเนสครับ ก็ตั้งกล้องในห้องคาราโอเกะเองนะครับ แล้วก็นะฮะลองถ่ายลองอัดดูนะครับ ไม่ไม่ได้เป็นทางการอะไรมากมายนะครับผม เริ่มเลยแล้วกันครับ สวัสดีครับ